นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ ซี พี Air Electronic รับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียทุกชนิดรับซื้อแอร์เก่าแอร์เสียตู้เย็นเก่าตู้เย็นเสีย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
ตู้แช่เก่าตู้แช่เสียรับซื้อทีวีเก่าเสียโทรศัพท์เก่าเสียคอมพิวเตอร์เก่าเสียรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียทุกชนิดได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่
คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอท
ซีพี Air Electronic รับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียทุกชนิดรับซื้อแอร์เก่าแอร์เสียตู้เย็นเก่าตู้เย็นเสีย
คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ตู้แช่เก่า
ดอทคอม
ตู้แช่เสียรับซื้อทีวีเก่าเสียโทรศัพท์เก่าเสียคอมพิวเตอร์เก่าเสีย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
รับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียทุกชนิดได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
ดอทคอม